ปลาที่ได้วันนี้นะ <laughs> พอดักเสร็จครับ โอ้ เป็น สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันแล้วนะครับ กับช่องน้องโตคืนถิ่นวิถีใต้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมแบกมาอยู่กับเดี๋ยวเป็นลักอวนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดักอวนครับผม เดี๋ยวรอบนี้ดักอวนให้ด่วนครับผม เพื่อนดักกันเต็มไปเลยครับ ว่างรอยดัก <laughs> ครับ เดี๋ยวช่วงเช้าเราดักเสร็จแล้วนะครับ นี่ช่วงเย็นเดี๋ยวมาแลสักรอบครับผม มันมีปลาอะไรติดมั่ง มีติดมั้งไหม มีใครเร็วจังนะ เดี๋ยว มีตัวครับ มีตัว นี่ครับ เด็กช่วงเที่ยงครับ ช่วงเที่ยงเราดักไว้ก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง มาแลครับ ติดแล้วละหม้อ น้ำไม่ลดก็ยังดักได้เรื่อยครับ ดักไว้สามหัวครับ มาแล้วหนึ่งตัว บางทีกลางวันปลาไม่ค่อยแข็งเท่าใด กลางคืนน่าแข็งวะ <coughs> นี่ปลาทับ อ๋อ เนี่ยปลาทับ ได้ปลาทับอีกตัวครับ ปลาทับ ปลาหมอช้างเหยียบครับ ได้ปลาหมอเพิ่มแล้วครับผม คลิปนี้ดักอวนกันมั่งครับ ช่วงน้ำท่วมครับ ตอนนี้ที่นครท่วมจังครับ ปีนี้รู้สึกว่าหนัก หนักมาหลายปีแล้วครับ ไม่ท่วมประมาณ 3-4 ปีแล้ว นี่ปีนี้ใช้ได้แล้วน้ำ ติดแล้ว ติดแล้ว ใช้ได้ ตัวช่วยๆ ปลาหมอตัวช่วยๆ <laughs> ส่วนมากปลาหม้อครับบ้านผมนะ ปลาหม้อกลางคืนก็ ปลาจะติดดีกว่านี้สักนิดครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ แต่ส่วนมากปลาหม้อจะมาครับทีนี้ กลางคืนมีลุ้นปลาดุกมั้ง นี่คลิปนี้เดี๋ยวแลกลางวันก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยแลกลางคืนครับ ว่าแตกต่างกันมากไหม นี่เดี๋ยวช่องตัวหนุ่ม
ใช่ถูกไหม
มา ปลาหม้อตัวท่าแล้ว
นี่ท่าดี
ปลาหม้อนี่ห้าไม่ยากครับทีนี้ ปลาอื่นน่ายากสักนิดแต่ว่า ตัวเล็กได้5ตัวครับ ปลาหม้อพี่นะ เดี๋ยวอย่างอีก2วัวครับเดี๋ยวไปช่วยมันต่อ ทำทางมั้งไหม หัวช่องนี่นะพูดถึงลึกหน้าติด
มันไอ เจียกนี่มันนุ่งกันเจียกนี่มันล้างนี่บนมันเป็นเจียกมวนในก้อง
นั่นน่ะ
มันเป็นเหลือง ไว้ก้น
ออกเถอะเพื่อนจ้ะ
กูไม่อยากทุก
ไม่เลยแต่ทุกข์เลยฮักกาม ป่าหมอบ เคยกินหมอปูไหมครับหมอปูกินร้อยหมอปู มาแล้วมาแล้วน้ำลึกด้วย ปลาหม้อปลาหม้อตัวใหญ่ครับ ผ้าเอาแต่ขี้ออกกับถึงที่นี่นู่ ถอดตังเกล็ดไปเลยปลาหม้อเนี่ย ใครไม่เคยกินลองทำดูนะครับ ถึงพอทอดพอสุกดีแล้วถึงลอกเกล็ดออกครับ จุ่มน้ำปลาข้าวร้อนๆทุดยอด ตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะโอเค <laughs> อันนี้ วัวซ่องหน้าว่าติดตัวเดียวครับผม ว่าอีเม็ดอ้วนแหละ กลางวันไม่ค่อยแข็งนะปลานะลองกลางคืนแล้วครับ เดี๋ยวต่อเช้า ต่อจากคลิปนี้ครับ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เดี๋ยว มาเลยพูดงานกลางคืนกันว่าปลาจะติดสักเท่าใดแต่เดี๋ยวหลังจากวัวนี้เดี๋ยวยังอีกวัวกันครับผม ทางเม็ดสามวัวครับ ถึงเดี๋ยวจะซื้อมาดักเพิ่มนะวัวก่อน ซื้อมาดักเพิ่มนะวัวก่อน เดี๋ยวไปแลวัวที่ท่ามันต่อครับผม มาลุ้นวัวนี้กันต่อครับ แล้วครับหนึ่งตัว อ้วนตุ๊บตัวนี้ ปลาหม้อยักษ์ปลาหม้อยักษ์ อันนี้อ้วน7 เซนครับ7 เซนมันจะติดตัวใหญ่ๆระยิด จังหวัดในน้ำท่วมกันมาแค่ไหนก็ ลองเม้นมาคุยกันได้ครับผม ที่คอน นครที่ธรรมราชนี่คือ มาครับปีนี้ นี่ครับตัว โอเค
แต่ตัวมันคือปลาเลย
สุดยอดครับ3-4 ตัวโลใส่นี่ <coughs> อ๋อที่ไหนละที่ไหนละ แกมจำแกมจำ มันเราเรียกปลาหางแดงบางที หางแดงอันนี้นะแกมจำ
แกเนี่ยแกนุ่ยกว่าป๊อก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแกมจำตัวมันยาววันนี้ที่ผมได้วันนี้เนี่ย อันนี้หางแดงมันเราค่อยเรียก
มันเป็นปลาผู้ปลาเมียอะไรบางที
อ๋อเออเป็นไปได้ นี่ <coughs> ที่บ้านคนอื่นเรียกปลาได้ครับนี่ มันผมเรียกปลาบางคนเรียกหางแดงบางคนเรียกแกมจำปลาป๊อก ปลาได้เรียกเดี๋ยวแต่ ท้องถิ่นครับผม ทำปลาเปรี้ยวกินด้วยครับปลานี้ ทอด
ติดมันได้แต่ไม่รู้ไหม
ตัวช่วยครับตัวช่วย ปลดยาสยิด ก็ได้ไม่กี่ตัวครับ ก็กลางวันนะกลางวันเราดักวันบ่ายแล้วกันครับวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาลุ้นคืนนี้ครับคืนนี้ผมเป็นคลิปหน้านะว่าปลากลางคืนจะได้มาว่านี้ไหม ก็พอหาได้ครับ ไม่ถือว่า บ้านเรามันยังหากินได้ครับ หน้าน้ำหน้าฝนแบบนี้ก็ ดักใส่ไปมั่งดักอวนไปมั่งครับ ครับเดี๋ยวมาเลยวันนี้เพิ่งดักถึงว่าตอนแรกว่ายังไม่ได้ครับ ถึงเห็นเลยว่าปลาติด มาลุ้นกันครับผมว่าเป็นปลาอะไร อ๋อ หน้าเป็นปลาใหญ่ครับดึงแรง นี่เลย ให้ได้ไปไป จอนเลยมึง
ติดล้างว่า
เนี่ยเดี๋ยวยกใส่นี่ก็ได้ถ้า
จริง
ฮะ
จริง
จอนเลย เอาใส่นี่
เนี่ยทำอะไรที่เดียว
เป็นอูไม่ดีเลยอูมเอาวนนะฮะ มันติดแต่ปากควันมันนี่สมากัน เอาวนห่อบุบเดียวนี่ ผ่าริมบนเนี่ยผ่าลงไปห่อ ปลาช้อนครับปลาช้อน <laughs> พอดักเซ็ตครับโอ้เป็นครึ่งโลตัวเดียว
ตัวต่อของต้นไม้นะ
อ้วนตุ๊บครับ ตอนแรกไว้ไม่ดูนะครับไอ้อ้วนนี่เพราะว่าเพิ่งดักไปสักครึ่งชั่วโมงได้ ช้อนครึ่งโล ว่าอ้วนตัวนี้6 ขีดได้
ดึงชวนมือ จะไป
ดิอย่างทักตัวเลยไหม กำลังจะ ติดแล้วติดแล้ว
ไม่ปะ
แม่ปลาเนี่ยปลาขี้ก้มมาแล้ว ปลาที่ตามห้าครับผม ใช่ไหม ไม่มีเลย
ไหล
เนี่ย ปลาขี้ก้มนี่ครับที่ว่า คนจอบันมาร์ก มันกินร้อยนะบุตึงเดียวนะถ้าใครนะ
กันไม้ใกล้เดี๋ยวไม่
<laughs> ทำไมใครก็ไม่ไก่อันเนี่ยแต่เก่งชอบมาอย่างร้อย
กลาง
บางที่ที่ละอิด ทำปลาส้มทุดยอดครับ ตระกูลปลาที่มีกลางนี่เอาไปทำปลาส้มนี่คือที่หนึ่งครับ กินด้วย มันตระกูลปลาตะเพียน
แม่ปลาแม่ปลา
โอเคครับ ปลาที่ได้วันนี้นะ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ได้แกงเติบอยู่ แกงสองแกง ครับทุกคนครับก็คลิปนี้ก็ได้ปลาสักแกงได้ครับผม ก็เดี๋ยวก่อยพบกันไม่คลิปหน้าแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวเป็นคลิปดักอวนนี่เลยครับหรือว่าลอยกัดนะครับบางแห่งเรียกลอยกัดครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ได้ปลาหม้อก็5-6 ตัวครับ ถึงก็เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้เดี๋ยวสวัสดีครับผม